พาราหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน
อ่า
จะปิดสดเท่าไหร่ว่ามา ย้ำว่ารถเดิม รถสวย โตโยต้า วีออส พาราแสนกลางๆ หนึ่งจุดห้า อี พี่ สีดำล้อแม็ก และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ
สวยมาก หนึ่งจุดห้าอี
พี่ดูภายในนิดนึง นี่ฮะ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ได้เกียร์ออโต้เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ
ค่ะ
นะ ใครที่มองหาหรือสนใจรถราคาแสนกลางๆ เป็นรถบ้านมีเข้ามาละ คันนี้ตีเทิร์นมาประวัติชัดเจนนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์ เย็นฉ่ำ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กว่าโลพี่
เจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะคะ
อ่ะ ลูกค้ามาเทิร์น อีซูซุ สี่ประตูไป ปี สิบสอง
ค่ะ
นะครับ แล้วได้บอดี้เดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลย พารา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน
อ่า
จะปิดสดเท่าไหร่ว่ามา คือผมจะให้มาดูคืออยากให้ดูทุกอย่างเดิมหมด
อ่า
คอนโซลคอนเซิร์นเดิมไม่มีเหนียวไม่มีแตก
ค่ะ
เป็นโลโก้ วีออส
เพราะปกติบางคันนะที่เคยเจอ
อ่าหนึ่งครับจะแตกจะเหนียวฮะ
เนาะ
จะหมดสภาพด้วยอายุการใช้งาน
ซีดบ้างอะไรบ้าง
อ่าแต่คันนี้คือรถเจ้าของดูแลดีเป็นรถบ้านครับจอดในร่มนะ
ค่ะ
ผมอยากบอกเลยใครใช้รถมือสองนะ ถ้าเกิดใครจอดตากแดดหาอะไรบังหน่อยนะครับ
อ่า
บังแสงแดดนิดนึงเนี่ยรถเราก็จะอยู่สภาพแบบนี้แหละ
หล่อมาก
กระจกปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ทุกอย่างมีครบแม็กยางเต็ม
ค่ะ
รถสวยบอดี้เดิมนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู
นี่ รถไม่เคยติดแก๊สนะทุกคน
รถไม่เคยดมฮะ
ไม่เคยดมแก๊สมาก่อนนะคะ
เออ
หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน
แปดพันปีสิบสอง วีออส นะครับ
สวยมาก
คุณดูเรื่องเดินนี่
อ่าตอนนี้สตาร์ทอยู่
เดินเรียบเลย อันนี้ผมวอร์มและเปิดแอร์นะครับ ดูว่าวาล์วน้ำเปิดปกติไหมพัดลมหน้าทำงานไหม
ค่ะ
ทุกอย่างใช้งานได้หมดปกตินี่ฮะโตโยต้าอยู่ครบ
อ่า
มอกมีมาให้สติกเกอร์เดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมครับ เบ้าโช้คเดิมหน้าเดิมคานเดิมนะครับ คันนี้รถสวยเลย เจ้า วีออส รถบ้านครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดห้า อี